อาจารย์การเลือกตั้งในปีหน้าค่ะ
อืม
อยากให้อาจารย์ช่วยวิเคราะห์ให้หน่อยว่าการแข่งขันเชิงนโยบายของพรรคใหญ่กับพรรคเกิดใหม่เนี่ยมันจะเป็นยังไง
มันจะ
จะยังใช้นโยบายประชานิยมเข้ามาหาเสียงไหม
โอ้ไอเรื่องการจะ คำว่านี่ก็ต้องทะเลาะกันอีกเยอะคำว่าประชานิยมบางทีก็คุยกันโดยที่เข้าใจไม่ตรงกันอีก
เขาเข้าใจยังไงบ้าง
ก็คืออย่างนี้เอาหลักก่อน หลักของพรรคประชาชนเนี่ยมันคือรัฐสวัสดิการแต่มันจะเป็นไปได้ มันต้องเก็บภาษี
ค่ะ
มากกว่านี้ แล้วก็ต้องปรับโครงสร้างเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆที่มันไม่ถูกต้องที่ทำในปัจจุบันต้องเปลี่ยน อันนี้ก็กว้างๆส่วนในที่เหลือเนี่ยมันไม่ได้คิดเรื่องนี้
ค่ะ
มันเป็นรัฐประชาสังเคราะห์
เป็นยังไงรัฐประชาสังเคราะห์
คือช่วยที่เท่าที่กูอยากช่วย
สงเคราะห์อย่างเงี้ยเหรอคะ
ก็สงเคราะห์ไง social work
ค่ะ
ไม่ใช่ social welfare ก็คุณดูเนี่ย เราจะช่วยคนเรา ช่วยได้แค่ 10% 5% คุณดูในเวลา ผมยกตัวอย่าง basic เนี่ยเดี๋ยวมันก็ต้องมี
อะไรอะคะ
แจกผ้าห่ม
แจกผ้าห่ม
แจกผ้าห่มกันหนาวแม่งแจกมาตั้งแต่ผมยังไม่เกิดจนผมจะเข้าโรงแล้วแม่งยังแจกผ้าห่มกันอยู่อ่ะ
อ้าวไม่ได้มี
ประเทศนี้มันบ้าอะไรขนาดนั้นวะ